ตกลงนายช่างซื้อมะพร้าวมาทั้งหมดกี่ต้น
น้องสวัสดีครับ นานๆจะได้เจอกันทีนะ วันนี้เราก็จะไปที่ทุ่งนานะครับผม
เสียงกวาดด้วย
ไป ในพื้นที่การปลูก โคโคนัทนะครับบางครั้งก็จะไหว้นะ พอกำลังไหว้ ของนะครับ สิ่งเร้นลับอะไรพวกนี้ ที่จะทางปกปักรักษาลูกหลานนะ
อยู่แล้วรวย
เริ่มการเริ่มต้นปลูกมะพร้าวนะครับผมปลูกมะพร้าว ของ KP Coconut Farm นะ ครับก็ ท่อน้ำก็เป็นท่อเมนขนาด 2.5 นิ้วนะครับ ตรงนี้ น้ำก็จะเข้าร่องสวนมะพร้าวนะครับ
โอ้โห จักสิน้ำเย็นจักสิน้ำอุ่น
กำลังต่อกาวนะครับตอนนี้ ปั๊มน้ำ
ฝรั่ง ฝรั่งให้เงินหน่อย
โอ้
ตกลงนายช่างซื้อมะพร้าวมาทั้งหมดกี่ต้น
ครับก็ซื้อมาทั้งหมด300ต้นนะครับเจ้าของสวนที่บ้านแพ้ว มาส่งถึงที่เลยนะครับต้นละ40 บาทแต่ตอนนั้นยังเป็นแบบ มะพร้าวแบบติดรากมานะครับผมก็เอามาชำเอง อีกประมาณ2 เดือนครับตอนนี้ก็ พร้อมที่จะปลูกนะครับ
เอามาเลยใช่ไหม
พอเราเดินสาย ระบบน้ำเป็นท่อ PE นะครับผมเดินเสร็จแล้วนะครับ ท่อ PE ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ขนาดที่เราต้องการนะครับแต่ผมเลือกใช้เป็นท่อ PE ขนาด20 มิลนะครับผมหนา4 บาร์นะครับผมมันจะมีความหนา2 บาร์ นะครับ อันนั้น2 บาร์ก็บางหน่อยอันนี้4 บาร์ก็หนาหน่อยนะครับผมก็เลือกใช้เป็น4 บาร์ไปเลยเลือกตัวหนาไปเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องที่เจาะท่อ PE นะครับ ก็เขาเรียก ไขควงนะไขควงไว้เจาะท่อ PE 7 มิลลิเมตรครับแล้วก็สายไมโครไฟเบอร์นะครับผม พร้อมขาปักนะครับ ระบบสปริงเกอร์ก็เป็นแบบ มีวาล์วหรี่นะครับผมบางทีเราไม่ต้องการให้มันแรงก็มีวาล์วหรี่นะ แล้วก็มีหัวเจ็ตอันนี้คือหัวพ่นด้านเดียวนะ90 องศานะครับผมจับให้มั่นแล้วก็แทงลงไปนะครับ แล้วก็น้ำก็พุ่งครับ พุ่งปี๊ดเลยนะ เราก็ปักตามที่เรา องศาน้ำองศาของการรดนะครับ นี่ครับนี่ ก็ได้นะครับแค่นี้ครับง่ายมากเลยนะ ครับผม โอเคครับ คืออะไรวะ ครับก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะ แต่มันแดดค่อนข้างจะร้อนมาก
ร้อนมาก
ครับประมาณ35องศานะครับก็ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับได้แล้ว2ร่องนะครับปลูกไปแล้วประมาณ40ต้นนะครับเหลืออีก260ต้น
สองร่อง